เออรักกันแล้วเนี่ยสองแม่เนี่ยเออเอา ดูช้างใหญ่คุยกัน โอ้โอ้โอ้ ดูช้างใหญ่คุยกันครับ แม่ลูกอ่อนคุยกันเขาคุยกันอย่างนี้นะฮะ สองแม่กำลังคุยกัน คุยอะไรกันจามจุรี คุยอะไรกัน คุยอะไรกันกับจามเกต เออรักกันแล้วเนี่ยสองแม่เนี่ยเออเอา ดูช้างใหญ่คุยกัน โอ้โอ้โอ้ ดูช้างใหญ่คุยกันครับ แม่ลูกอ่อนคุยกันเขาคุยกันอย่างนี้นะฮะ นี่คือภาษาช้างไงนะ บางวันเขาก็ตบงวงใส่กันนะครับ เพราะหวงของกินนะ แต่นี้เขาดีกันแล้วเพราะว่าของกินเหลือเฟือ ปางช้างที่น้องอยู่ไกลจากขนส่งไหมไม่ไกลครับผม มีรถสามล้อเหมามาครับคันละสองร้อยฮะ นั่งสามล้อคันละสองร้อยฮะ นั่งมอไซค์รับจ้างหกสิบบาทครับผม เรียกเอาฮะ <laughs> ถ้าสามล้อนี่มาสี่คนคุ้มครับ เออคันละสองร้อย จากขนส่งมา แต่ถ้ามาคนเดียวนั่งมอเตอร์ไซค์จ้างหกสิบบาทครับ มาที่นี่ ถ้าได้ไปเที่ยวอยุธยาจะแวะไปหาค่ะครับมาได้ครับคุณหมากสีดำครับผม นั่งรถไฟก็ได้นะครับ นั่งตุ๊กๆจากรถไฟ มาที่นี่ก็สองร้อยนะฮะ มาสี่คนคุ้มครับคนละห้าสิบบาท ดูถังควรแม่ ถังม่นแล้ว ม่นเข้าไปในท้องแล้ว ถังเบื่อแล้วม่นเข้าไปในท้องแล้วตอนนี้ แม่กันไว้แม่กันไว้ แม่ไม่ให้เข้า กันท้องไปเลย <coughs> แม่กันท้องไว้ครับ ไม่เข้าไปในท้อง
นอนแล้วเริ่มง่วงอีกแล้ว ง่วงงี่เง่าแม่แล้ว เอาไว้อ่ะ เลยกินนมก็กิน กินนมนม
โอ้โหอะไรมาสะกิด อะไรมาสะกิดตรงนี้
กินนมกินนมมันกินนมไม่ได้ไปดัน ขาแม่เลยนะ
เสียเสีย ควันน้ำนมออกแล้วนะครับ ถอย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  ชื่อปางอะไรพิมพ์คำว่าพระเนียดคลองช้างครับบ้านน้องแฝด พระเนียดคลองช้างบ้านน้องแฝดนะฮะ บอกตุ๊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 กรู้ฮะ ว่าตุ๊กตุ๊กมาหลายเที่ยวแล้ว บอกสามล้อวินมอเตอร์ไซค์เขารู้หมดเลยในอยุธยา หาไม่ยาก รถถังงอแงแล้วตอนนี้ ถังงอแงแล้วถังจะนอนแล้ว ถังงอแงแล้ว ไม่สนโลกแล้วตอนนี้ อ้อนแม่อย่างหนัก ถังบอกว่าได้ฮิปโปสองตัวไม่ถึงเป้าเลย <laughs> ถังบอก เอาฮิปโปน้อยไปอีกสามตัว <laughs> ใช่ไหมถังถัง
ครับ จับหน่อย เกาหลังเกาหลัง เกาหลังเกาหลัง เขาขนเขาสาก
ครับขนดกขนดก
ขนดก ขนแข็งด้วยนะ
ครับขนแข็งเลย
อืมขนแข็ง
อ้าวขอบคุณสำหรับของขวัญครับเด็กๆแปด <laughs> คุณวัฒนาวัฒน์ นะเออเออ เออถอยถอย ถอยถอย เอาละครับถอยถอย ดูรถถัง นั่นนั่นนั่น ถังสอบจะทำมนท้องแม่ครับพี่น้อง กำลังกวนแม่ครับถังถัง กำลังกวนแม่แล้วเนี่ย น้องถังก็น่ารักค่ะครับน่ารักครับผม กำลังอ้อนแม่ ง่วงนอน จากถังวอแวร์อ๋อใช่ครับ ถังกำลังวอแวร์เลยครับตอนนี้ อยากสลิปแล้ว ถังอยากสลิปแล้วนะครับตอนนี้ แม่ว่าไง หญิงเล็กมาหญิงเล็กมา